สมุทรสาครอย่างที่ทิ้งท้ายไว้เมื่อสักครู่นี้ เหตุการณ์ที่ทำเอาพ่อค้าไก่ทอดคนนี้เขาหวาดผวาเลยนะคะ
ครับ
คือเขาบอกว่าคือบ้านหลังนี้เหมือนกับตั้งใจว่าจะทำเป็นเหมือนแบบเพิงพักอะพอเวลาขายไก่ทอดเหนื่อยๆมาเสร็จแล้วก็จะมางีบมานอนหลับ
อืม เงียบหน่อย
ใช่แต่กลายเป็นว่าวันดีคืนดีมีผู้ชายคนหนึ่งผมเกรียนใส่เสื้อกั๊กข้างหลังสกรีนโปลิสแล้วก็ถือปืนมาด้วยนะคะพูดจาข่มขู่เขาทั้งๆที่เขาก็ขายไก่อย่างเดียวนะไม่ได้มีเรื่องกับใครนะ
อืม อืม
เดี๋ยวดูภาพเหตุการณ์พร้อมกันค่ะ
เอาดีๆนะมึง ไม่ว่ามึงนะ ตามนั้นน่ะ ไร ถ้าเกิดมึงคิดอย่างนั้นก็ตามนั้นนะ กูเตือนมึงแล้ว
นี่ ก็มีการตะโกนนะคะพูดไปว่าแบบไม่เป็นไรถ้าเกิดมึงคิดอย่างนั้นก็ตามนั้นแล้วกูเตือนมึงแล้ว
อา
มึงแน่เหรอปากดีนักมึงด่าพวกกูไอ้จุดๆแบบนี้ไอ้บัน
ไอ้บัตร ไอ้บัตรไอ้เบี้ย
<laughs> แบบนั้น
<laughs>
เดากันได้นะคะเป็นคำหยาบคายนะแล้วภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยบันทึกเหตุการณ์ไว้ได้ทางเจ้าของเรื่องเขาบอกว่าตอนนั้นไม่มีใครอยู่บ้านนะคะเป็นเหตุการณ์ประมาณสักบ่ายโมงของวันที่
เออ
24 ธันวาคม นักข่าวก็เลยเดินทางไปที่เพิงพักจุดนี้ ที่ติดกับคลองสุนัขหอนริมถนนเอกชัยสายเก่าตำบลนาโคกอำเภอเมืองสมุทรสาครไปเจอผู้เสียหายคือคุณอภิวัฒน์อายุ 28 ปีค่ะเป็นพ่อค้าขายไก่ทอดแล้วก็เป็นเจ้าของคลิปนี้ด้วยบอกว่าเดิมทีเนี่ยบ้านหลังนี้คือทำเป็นลักษณะเหมือนกับสร้างเป็นเพิงพักอะค่ะให้ญาตินะที่เขามาเฝ้าบ่อกุ้งต่อมาตัวเขาและภรรยาก็เอาไว้พักอาศัยบางทีก็กลับจากค้าขายขายของมางีบมานอนหลับที่นี่สักแป๊บแป๊บหนึ่งนะคะ ตกบ่ายป้ากับน้าขับรถผ่านที่พักแล้วเขาก็โทรไปถามว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมมีตำรวจเข้ามาในบ้านเขาก็เอ๊ะทำไมมีตำรวจเข้ามาล่ะตอนนั้นไม่มีใครอยู่บ้านนะคะ
อืม ครับ
เปิดกล้องวงจรปิดดูอ้าวเห็นเลยนี่ค่ะ มีชายฉกรรจ์ขับรถเก๋งสีขาวไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนแล้วในรถก็ยังมีอีกคนนึงนั่งอยู่ชายต้องสงสัยนี้ขับรถ เดินลงแล้วก็ถืออาวุธปืนก่อนจะหยิบมาถือแกว่งไปมาอย่างที่เห็นเนี่ยในคลิปเนี่ยนะคะ แต่ท้ายที่สุดไม่เจอตัวผู้เสียหายเขาบอกว่าเขาไม่เคยมีเรื่องโกรธแค้นกับใครนะแต่ถ้านึกได้เนี่ยเป็นไปได้ไหมต้นปีที่ผ่านมาเคยโพสต์ข้อความลงในโซเชียลถึงบางคนที่ทำการขุดลอกคลองสุนัขหอนเท่านั้นอันนี้เขาก็คาดการณ์ว่ามันจะเกี่ยวเนื่องกันไหมอันนี้ก็เป็นความคาดการณ์นะคะฟังหน่อยนะเสียงผู้เสียหายค่ะ
อืม
เรื่อง
เจอเขาพูด แต่เหมือนกับว่ามาขู่มาอะไรว่า ให้ใครมาเฝ้าเองนานแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็กูเตือนมึงแล้วแล้วก็ผมก็เลยว่าไม่มันไม่ปกติอ่ะ ผมก็เลยไปแจ้งความไม่เคยมีเรื่องใครพี่ผมว่าผมก็อยู่คนเดียวไม่เคยหาเรื่องใครทำมาหากินอย่างเดียวครับผม
ทำมาหากินขายไก่ทอดอย่างเดียวไม่เคยไปหาเรื่องใครนะคะ เบื้องต้นเนี่ยแจ้งความไว้กับตำรวจสภ.บางโทรัฐแล้วค่ะผู้กำกับสภ.บางโทรัฐไปตรวจสอบขอดูหน้าหน่อยใช่ตำรวจเปล่า
ครับ ดูหน้าหน่อยสิ
ทางผู้กำกับท่านบอกว่าไม่ใช่ตำรวจในพื้นที่สภ.บางโทรัฐ ทั้งในสมุทรสงครามสมุทรสาครอะไรเนี่ยมันก็ไม่ใช่ตำรวจนะดูแล้วไม่คุ้นหน้าคุ้นตาเลย
เขาดูแล้วเหรอ
ดูแล้วท่านผู้กำกับดูแล้ว
แล้วมันคือผู้ใดวะ
หรืออาจจะเป็นอาสาตำรวจหรือเปล่า
เหรอ
ก็เป็นไปได้แต่ก็ยังไม่ฟันธงนะคะยังไม่สามารถระบุได้เดี๋ยวต้องสืบสวนกันต่อ